เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองช่องทางเลย นี่เป็นแบบว่ากด กดกดเอ้ย โดนแล้วอ่ะ อะไร feel นี้3 ticket นะคะ3 ticket ชนะได้ photo set
อ๋อ
แพ้ได้รูปจิ๋วปลอบใจนี่
อ๋อ
เป็นรูปจิ๋วแบบ fan-made เอ้ย fan-made handmade
Handmade
เริ่มเบลอร์แล้วของหนูมีกิจกรรมเขียนด้วย เขียน photocard ร้านหนูเนี่ย photocard หมด ก็คือแบบเมื่อวานอะหมดตั้งแต่วันแรกเลยบางคน
โอ้แล้วทำไงคะเราต้องผลิตเพิ่ม
ก็คือ สั่งเพิ่มแบบเท่าตัว
ลดแบบด่วน
แบบด่วนเราได้เลย
ลด
ฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ photocard กำลังเหลือ ใช่ ให้ทุกคนมาเขียนได้นะคะพรุ่งนี้อ้าย้
เย แล้วพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรที่แบบไม่เหมือนวันนี้อีกบ้างหรือว่าไง
มีอะไรอีก ไม่เหมือนเหรอ ไม่มีแต่ว่ามีแบบเซรามิกที่แบบลดแลกแจกแถม
อ่า
ลดราคาจาก 155 ticket เหลือ 120 ticket นะคะ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ตลอด 4 นาทีเลยพี่
ว้าว